สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามน้องเบสศรัญญานะครับ คลิปนี้นะครับคุณพ่อก็ จะพาน้องเบสออกมาเดินหน้าบ้านนะครับ ก็ตื่นมาก็ พามาเดินดู บรรยากาศธรรมชาติ ช่วงเช้าๆนะครับนี่ วันนี้ก็ครึ้มๆหน่อย คุณพ่อก็เลยหาหมวกนะมาใส่ให้กับ น้องเบสนะครับ พาออกมาเดินดูต้นไม้ ออกมาเดินดูธรรมชาตินะครับ ชอบนะครับถ้า ได้ดูธรรมชาติได้ดูต้นไม้ มองโน่นมองนี่ ก็อยู่แต่ในบ้านนะครับนะก็ เห็นแต่ตุ๊กตาเห็นแต่ทีวีเห็นแต่โทรศัพท์ ก็ต้องพาออกมา ชมบรรยากาศข้างนอกบ้าง ได้เห็นต้นไม้ได้เห็นต้นกล้วย นะเห็น สัตว์เห็นผีเสื้อเนี่ยชอบ นิ่ง พอพาเข้าป่าลง ก็มีสวนหย่อมข้างบ้านเล็กๆนะครับ ที่บ้านไม่ค่อยกว้างก็เลยทำ สวนหย่อมได้ นิดๆหน่อยๆไว้ นะ ให้น้องเบสได้ดูได้ชมได้เห็นป่ามั่ง ก็เป็นสวน นิดหน่อยนะครับเข้าไปลึกไม่ได้ เพราะว่ายุงมันเยอะ <laughs> แต่ได้ออกมาเดินดูโน่นดูนี่ นี่เผลอไม่ได้ก็จับเนี่ย จับได้ก็ยัดเข้าปากเลย ชอบต้นไม้ชอบใบไม้ อันนี้ต้นเชอรี่ลูก ต้นเชอรี่ นี่เห็นไหมจะเอาเข้าปากอย่างเดียวเลย กินไม่ได้ลูก <laughs> เผลอจับเข้าปากอย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็คลานได้ เริ่มพูดได้ นั่งได้ นะพูดรู้เรื่อง นะหิวข้าวก็สื่อสารได้ ยังพูดบอกไม่ได้แต่ว่าสื่อสารได้ว่าหิว นะกินน้ำได้นะก็ทำได้หลายอย่างมากขึ้นนะครับ นี่พอให้จับก็อยากจะจับ อยู่ในช่วงกำลังเรียนรู้นะครับนี่ อยากจับอยาก กิน สารพัดที่จะ จับมาได้ก็พยายามยัดปากก็ต้องดูนะครับเพราะว่าอันตรายมากเลย นี่ เช็ดมือกันลูก ไม่เอาละ เดี๋ยวมีแมลงมีอะไรมา โดนมืออันตราย เพราะว่า จับมาปุ๊บเนี่ยมือก็เดี๋ยวก็ นี่เห็นไหม ไอละ พอจับปุ๊บเดี๋ยวจะเอาเข้าปาก ออกจากป่าไปเดินฝั่งนี้มั่งลูก ไอ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม น้องเบสศรัญญา แอบมอง ไว้คุณพ่อกับคุณแม่จะอัปเดตน้องเบส ลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพาน้องเบส เข้าบ้านก่อนรู้สึกว่า ฝนจะ ลงเม็ดแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะทยอยนะครับสลับกันอัปเดตครับ ก็สวัสดีครับ